สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับความซื่อสัตย์ ความเที่ยงตรง ความยุติธรรม รักความเสมอภาค การใช้เหตุใช้ผล สติปัญญาต่างๆ ชาวตุลจะทำได้ดี เรื่องของการงานสัปดาห์นี้นะคะ ใช้เหตุใช้ผล คุณเองก็ทุ่มเทให้กับงาน สร้างความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่ อาจจะมีการตัดสินใจที่ล่าช้า แต่ว่าเน้นความถูกต้อง เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็เหมาะกับท่านที่ทำงานเป็นอัยการผู้พิพากษาทนายความต่างๆ ใครที่ต้องการเจรจาเซ็นสัญญา ร่างเสนอสัญญาหรือทำงานเกี่ยวกับเอกสาร ช่วงนี้ก็จะมีความชัดเจน มีความเป็นไปได้เกิดขึ้น ด้านการเงินนะคะ สัปดาห์นี้ไม่เด่นมาก แต่ถือว่าไม่ลำบากขัดสน ช่วงนี้อย่าลงทุนแบบเก็งกำไรหรือหวังรวยรัดรวยเร็วนะคะ ก็หลีกเลี่ยงเรื่องของการพนัน ในเรื่องของสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุ ความเจ็บป่วยช่วงนี้ถ้ามีก็จะหายวันหายคืนนะคะ ส่วนคนโสดสัปดาห์นี้คุณเองมีเสน่ห์นะคะ ทั้งเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกัน เพราะฉะนั้นเหมาะกับการเลือกนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เรียนรู้กันก่อน ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว ความรัก มีการดูแล support ช่วยเหลือกัน ร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรค บางคู่เกี่ยวกับการเปิดตัวนะคะ พบปะเพื่อนฝูง หรือญาติผู้ใหญ่ แนะนำตัวเป็นที่รู้จัก วางแผนมั่นหมายแต่งงาน เกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ